จะตกปลาสาย เอ็น กับสาย พี อี เลือกอะไรดี เริ่มที่สาย เอ็น จะมีหน้าตัดที่ใหญ่กว่าและมีความยืดหยุ่นกว่าสาย พี อี ในจำนวนปอนด์ที่เท่ากัน และเวลาตีสายสาย เอ็น จะสามารถตีได้ไกลกว่าสาย พี อี สาย พี อี จะมีหน้าตัดที่เล็กกว่า แต่สามารถรับแรงดึงได้มากกว่า นอกจากจำนวนปอนด์แล้วสาย พี อี จะมีจำนวนการถักสาย เช่น ถัก สี่ ถัก แปด ถัก เก้า ถัก สิบสอง ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆ ถัก สี่ มีเชือก สี่ เส้นถักรวมกัน ถัก สิบสอง มีเชือก สิบสอง เส้นถักรวมกัน และยิ่งถักมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความยืดหยุ่นน้อย แต่ว่ามีความแข็งแรงมากขึ้น ขอเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้านาซื้อชุดตีเหยื่อปลอม รอกสปินเบอร์ สองพัน ที่ใส่หน้าตัด ศูนย์จุดสองแปด มิลได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร สาย เอ็น จะใส่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร แต่ได้เพียงแค่ แปด ปอนด์เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นสาย พี อี ถัก แปด ใส่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร เหมือนกัน แต่ได้ถึง สี่สิบ ปอนด์ แต่ถ้าใช้สาย พี อี จะมีความยืดหยุ่นที่น้อยกว่าสาย เอ็น ซึ่งทำให้รอกของนาทำงานหนักกว่า และเบรกสึกไวกว่าสาย เอ็น ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จัดไปครับนานาทุกท่าน ฝากกดติดตามเพจ Moo Fishing ด้วยครับผม